ค่ะท่านใดนะคะที่กำลังอยากจะมีบ้านสวน แนวสวนเกษตร หรือว่าโคกหนองนาโมเดลนะคะ แต่ไม่อยากเหนื่อยเนาะไม่อยากทำเองไม่อยาก ลงปฏิบัติงานเองนะคะ เราก็มีไอเดียให้กับท่านค่ะ เพียงท่านซื้อที่ดินกับเรานะคะ แปลงละ 1 ไร่ ในราคา1,600,000 บาทนะคะ เราสามารถทำนะคะ โคกหนองนาโมเดลนะคะ และบ้านสวนแนวสวนเกษตรให้ท่านได้เลยนะคะ มาเลือกแบบเลือก คอนเซปต์ต่างๆ ร่วมกันนะคะ ที่นี่นะคะลมเย็นมากๆ เพราะใกล้น้ำใกล้คลอง ในราคานี้นะคะ ได้บ้านได้โคกหนองนานะคะ สนใจนะคะติดต่อมาดามอรที่ดินสวย 091 789 5563 ค่ะ